Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ต้องกินหรอ
น้ำตาไหลโอ้
อ่ะอวยพรจ้ะ
ค่ะ
มีความสุขมากๆนะคะ แล้วมีอะไรนะรัก
ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวยค่ะ
อ่ะ
ให้พี่ไอสวย
โอ้
แสดงว่าปกติสวยอยู่แล้ว
เฮ้ยปกติไม่สวยเหรอสวยอยู่แล้ว
สวยอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า
ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็วันนี้เป็นวันเกิด คือวันนี้วันที่สามจริงๆเกิดวันที่สี่ก็ แบบหลายคนก็มาให้แบบว่ามาเซอร์ไพรส์เนอะวันนี้ก็นี่มาจากเอ่อหนองคาย
อ๋อจำได้ค่ะจำได้
นี่มาจากเชียงใหม่
ค่ะ
นี่มาจากเอ่อบางนาใช่ปะ
เขามาจากรังสิตไหมไปทำงานมา
อ๋อรังสิตเนาะ อะไรอย่างเงี้ยนี่มาจากเกษตรนวมินทร์เออก็แบบหลายคนก็มานะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยก็ถือว่าเป็นวันเกิดจริงๆก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งนะแต่ก็แบบมีคนให้ความสำคัญแล้ววันนี้มีป้ายไฟมาด้วยอ่ะ มานี่มารวมป้ายไฟ เอ
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
อ โอ๊ยรู้สึกดี ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
อภินันทนาการจ้ะ ความหน้าออฟสอง อันนี้คืออะไรถ่ายวีดีโอ
ถ่ายรูปด้วย
ค่ะ